อย่างนี้นะครับ ต้องตะแคงตัวนิดนึง
แล้วเดี๋ยวติด <laughs> ไอ้ยะ
ลุงตัวใหญ่ขนาดนี้ลุงยังเข้าได้ อีกลูก
เย็นเป็นสุข
อืม
โอ้โห มีฐานจิต อธิษฐานหัว
ให้หนูจะเข้าไปอย่างไงนี่
ไปอันดาตามลุงไป
ดาคานไปฉลุยอะ
ระวังหัวค่ะ ข้ามดีๆลูก
ลุงเอาโทรศัพท์
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อันดามาก่อน อันดาเดินนี้ก่อน อันดาค่อยๆไปหาพี่ มาจ้ะ
นี่น้อง
ค่อยๆจะหัวระวังหัวข้างบนระวัง โอเคแม่เอ็นมาแล้วนะคะ
ด้วยนะคะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
เดี๋ยวน้องถ่ายให้
อ่ะงั้นเดี๋ยวพ่อไปก่อน เดี๋ยวนะลูก
ลุงอะไปก่อน
จ้าลุงไปก่อน ลุงตัวใหญ่เลย
น้องโอจะเอ๋ ไปเลยค่ะ ตั้งจิตตั้งใจดีๆเด้อ
มาอันดาทำมา
ลูกใครวะเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่ชายมาเนี่ยพ่อโอ๋ได้เข้ามาด้วย ไม่ถึงอ่าคัมภีร์เลย ยังไม่ถึงเจดีย์ด้วย
อือหือดาบ
สุดยอด
แคล้วคลาดปลอดภัย
ศรัทธาเว้ย
แม่คะ
เป็นไงบ้างคะ